เกี่ยวข้องหมดเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเกี่ยว
E diffondi la democrazia controllata in tutta la galassia.
คือที่รู้สึก ดีดีไม่ใช่ ไม่ความรู้
บาบาบอย
Diventa un eroe.
บาบาบอย
Diventa una leggenda.
อืม
Diventa un Helldiver.
เวสตี้เวลา ทุกชิ้นถ้าเราเป็นคนนั่นเราก็จะ อนุญาตได้ก็จะมีทุกได้ ทำแค่นี้ Your hope gone with the breeze. ตอนนี้เป็นตัวเป็นกันยากครับผม
จินซีฮ่องเต้
ผมต้องไปเป็น ถ้าติดที่จะ
น่ารักจัด
ได้
เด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 แดง
อ้วนหน่อย
ได้เปล่าวะมัน
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเนี่ย ผมใช้เองที่สองวัน
โคตรอร่อย
โคตรอร่อย
มาเด้อแซ่บแซ่บ
แบงกี้แบง
ดังๆนะ
โคตรดี
แดงบอยแดงบอย จีนเส้นจีนเส้น ไอ้ใน เอฟ ซี เลยอ่ะจีนเส้นเนี่ย
เหมือนตอนแรกเหมือนมนุษย์ดัดแปลงนะวะ กูมอง
<laughs> มันดัดแปลงมันดัดแปลง
กูมองเป็นกูมองเป็นมนุษย์ดัดแปลงอะไรเงี้ย
มันดัดแปลง
ไม่ใช่อ่ะ
คนนี้คลอดแล้วเหรอเนี่ยไม่ใช่
แม่งผมมนุษย์ดัดแปลงที่ผายเฮีย
อืม
Last Friday Night เนี่ย
สักที
โอ้โหเฮียแบบไตเนี่ย
Il destino di questo pianeta è in bilico.
แต่แบบมันเฮี้ยมากเลยวะ
Devi inclinare la bilancia.
จริง
Last Friday Night
I tuoi compagni e diver combattono la tirannia nemica.
แบบแบบแมลงแบบ แบบไม่อย่าง เฮี้ย
Unisciti a loro.
Attacco con propulsori orbitali. Orbita sincronizzata.
ที่สุดนอกจากกระเด็นลันเชอร์มันก็ไม่มีตัวยิงเฮียแทง
วันนี้อาจารย์ก็มากินอาหารมื้อเย็นที่ เค เอฟ ซี Wonderful Triple baby เบนซ์ดำเว้ย
เออเอาสเตปรันดีกว่า เอา
Speak to my ego.
เอาละน่าจะเพียวละ
โคตรเฟี้ยว
Um,
Lancio Hellbot avviato.
um, so this for now, this is this one. If you want to talk to you, you can come on, very resolution. Um,
ซึ่งกระตุ้นให้บุคคลปฏิบัติการ
ยัง
<laughs>
Richiedo zaino tattico.
ความต้องการที่ได้รับการกระตุ้น
Arma ausiliaria in arrivo.
จากภายในตัวบุคคลที่ต้องการแสวงหาความพอใจด้วยพฤติกรรมที่มีเป้าหมาย
ซัดตรงนี้เลยวะ
Verso le stelle!
เออ เพื่อนรอเลยครับ รอเลยคุบ นี่กระสุนแม่งจะพอไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Verso le stelle!
นี่มันอยู่ตรงไหนวะ แล้วกูพามันมาหลงอ่ะมันไม่รู้เหรอ
อ่ะไม่หมอกไงหมอกเยอะเหรอ
มันมันในหลุมไม่เหี้ย โอ้โหไอสัตว์
Richiedo sentinella!
โอเคผมครับชาร์เจอร์
ที่เกิดปนปนปนความเหงาช่วยคำปวดร้าวเอาเธอมาฉันเดทำให้เธอรู้จักที่แค่นอเบามี
โอ้โหยิงไม่เข้าเลยจ้า
ตลอดกันมันตีแล้ว
Per la prosperità! Lancio granata!
เอาซ้ายเว้ย
สาวสายพวกมึงสาวสี
La gradite una tazza di liberté?
เย้
ไอ้ธงมันขึ้นช้าอย่างวะ
หา ต้องยืนกันอยู่อย่างเงี้ย
ยืนสี่คนเนี่ยเว้ย
เออเร็วแค่นั้นแหละเร็วแค่นั้นแหละ
เหี้ย
จริงๆคือคนเดียวขึ้นต้องหนึ่งยืนสี่มันก็เท่ากันอะ
เออ
Outside the party
เฮ้ย
ความเชื่อประสบการณ์